พามาดูที่ Meta หน่อยนะเพื่อนๆ Meta เนี่ยก็ Facebook นะ มีแผนนะครับ เมื่อวานเนี่ยวันอาทิตย์แท้ๆนะก็มีแผน roll out ขึ้นมา เรื่องของไอ้ Blue Tag นี่ Blue Tag คุ้นๆไหม Blue Tag Blue เลย Blue อันนี้ใช้คำว่า Blue Verification Badge นะฮะเหรียญสีฟ้านะฮะ ก็คอนเซปต์เดียวกับ Twitter เลย เก็บรายเดือนนะฮะ รายเดือนก็คือคุณจะจ่ายประมาณ 11.99 ต่อเดือน แต่ถ้าคุณใช้ iOS นะ เนื่องจากลูกค้า iOS เนี่ยเป็นลูกค้าที่มีตังค์นะฮะ ลูกค้า Apple เป็นลูกค้าที่มีตังค์คุณก็จะต้องจ่าย 14.99 ถ้าคุณใช้ Android คุณจ่าย 11.99 ได้สิ่งเดียวกันนะฮะ เพื่อที่จะได้ไอ้ Blue Badge เนี่ยนะฮะ ไอ้ Blue Badge นี่เอาไปทำอะไรฮะ ไป Verify ฮะว่าคุณเป็นแบบระดับ Verify แล้วนะ การใช้ Blue Badge เนี่ย ถ้าคุณอ่านต่อนะ จะรู้เลยว่าคุณจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ชื่อจริง นามสกุลจริงเท่านั้นนะ อันนี้คือข้อกำหนดแรกที่เขาบอกนะฮะ ถ้าใครใช้ชื่อ Facebook เป็นชื่อนามแฝงอยู่ ใช้ไม่ได้นะฮะ ชื่อจริงนามสกุลจริง และจะต้อง support สแกนว่างั้นเถอะบัตรประชาชนเนี่ยนะครับ identification government identification มันก็คือบัตรประชาชนนั่นเองนะต้อง KYC ด้วยบัตรประชาชนตัวเอง เพื่อที่จะ verify ว่าคุณชื่อนี้จริงๆ นามสกุลนี้จริงๆ เพื่อสร้างความปลอดภัยนะ แล้วก็Facebook สัญญาว่าจะไม่นำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้โฆษณา เชื่อได้เปล่ากูก็ไม่รู้นะ <laughs> เชื่อได้เปล่ายังไม่รู้ แต่ว่าอ่ะหรือเชื่อได้แหละ แต่บางทีอาจจะโดนแฮ็กแล้วมันก็รั่วไปนะ มันก็มีอีกนะอันนั้นก็เป็น concern หนึ่งแล้วเขาก็จะไม่เอาไปเปิดเผยนะประมาณนั้น แล้วก็ สิ่งที่จะทำคือคุณก็จะเข้าสู่ไอตัว อะไรอะ ตัว service ของเขาได้มากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น ตัวไหนวะเนี่ย proactive monitoring นะ พวกแบบการ monitor แบบดีขึ้น แล้วก็ เขาไม่ได้บอกนะว่าไอ้ service ที่เขาว่าเนี่ยมันคืออะไรนะ แต่เอาเป็นว่ามันก็จะได้ service แปลกๆ ที่มันเด็ดๆ มากขึ้นแล้วกันนะ แต่คุณต้องใช้ชื่อจริง แล้วคุณก็ต้องใช้ไอ้ ID ด้วยนะฮะ ผมนั่งคำนวณเนี่ย มันก็คือ 350 บาทโดยประมาณ 300 กว่าบาทนี่แหละนะตีว่า 350 ถ้าเป็น Apple ก็อาจจะ 370 อะไรเงี้ยเลยไปหน่อยแล้วกัน นะ15 เหรียญ เออเอ๊ะ15 เหรียญ เออ ประมาณนั้นนะไม่รู้เหมือนกัน300 350 ประมาณเนี้ยบาท ก็ค่อนข้างแพงนะ ต่อเดือนนะ ต่อเดือนนะ ถามยกมือนะใครจะจ่ายบ้าง <laughs> ผมไม่จ่ายอะ300กว่าบาทต่อเดือนนะ สุดท้ายแล้วมันจะแป๊กหรือเปล่านะครับ มาร์กก็มาด้วยคอนเซปต์นี้นะฮะ โอเค ก็อยากได้ตังค์เพิ่มแหละ ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของเงินพอสมควรอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่ง อันนี้นิวยอร์กไทม์ก็รายงานตรงกันครับว่า จะต้องจ่ายตังค์นะครับ โอเค legal name profile เนี่ยเห็นไหมมาร์คบอกเอาไว้ว่าจะต้องใช้ชื่อจริงนะ ชื่อที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ on their profile page เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้อง provide government ID ให้ด้วยนะ ถ้าไม่มี government ID ก็คือไม่ได้ โอเค ประมาณนั้นบล็อก อ่ะไม่มีละ ข่าว Meta ก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูต่อตัว UK บ้างนะครับ มีรายงานจากทางบูมเบิร์กนะครับ ว่าอันนี้บูมเบิร์กเป็นต้นต่อในการรายงานนะแล้วก็มีสื่ออื่นหยิบยกไป รายงานต่อกันเต็มเลยนะครับ มีการไปตรวจวัดนะฮะการลงทุนของ UK Fintech นะฮะว่าที่อังกฤษเนี่ยบริษัท Fintech เนี่ย ลงทุนแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ปรากฏว่าร่วงนะ ร่วงลงฮะก็คือไม่ค่อยมีใครมาลงทุนเลยนะฮะตอนนี้ร่วงลงไปกว่า 60%เทียบกับ ในปี 2022 นะ 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยเทียบกับปีก่อนหน้าคือ 2021 เนี่ย คือร่วงไป 60%นะไม่มีใครไปลงทุนสไตล์ฟินเทคอะไรในอังกฤษเลยนะฮะ ในขณะที่ ตัวเลขเขาบอกมาเนาะตัวเลขเขาตรงบอกมาว่าเคยลงทุนอยู่ประมาณ 22 billion นะตกลงไปเหลือ 17 billion นะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยประเทศอย่าง ฟรานซ์สวีเดนนะฝรั่งเศสแล้วก็สวีเดนเนี่ย กับมีการลงทุนที่มากขึ้นนะ more investment ในช่วง downturn ซะด้วยซ้ำนะในช่วงที่แบบตลาดขาลงเนี่ยแต่ฝรั่งเศสกับสวีเดนเนี่ยมีเม็ดเงินที่เข้าไปลงทุน มากกว่ามากขึ้นนะครับก็เป็นอีกภาพหนึ่งในกันที่ตอนนี้อังกฤษค่อนข้างจะ หนักอยู่นะครับเป็นงานของริชี ซูนักแหละที่จะต้องดึงทุกอย่างกลับมา